สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมก๊อฟ ห้าสิบสี่ นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะผมวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมรถ เอส ยู วี Premium จากค่ายญี่ปุ่นนะผมนั่นก็คือเจ้า Mazda CX-5 นะผมตอนนี้ทาง ห้าสิบสี่ วัดเรามี Mazda CX-5 เนี่ยเป็นรุ่นท็อปเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยจะมีอยู่ สาม คันนะผมก็จะมีสีเทาสีเงินนั่นแหละนะครับแล้วก็สีขาวแล้วก็สีดำนะครับผมแล้วก็มีเครื่องยนต์เบนซินที่เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับผมรหัสรุ่น S นะครับผมก็คือคันคันนี้อ่ะก็จะเป็นรุ่น S เครื่องยนต์เบนซินนะผมสิ่งที่แตกต่างกันในเครื่องยนต์ สอง เครื่องยนต์นี้ก็คือพละกำลังนะผมเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยก็จะแรงบิดเยอะกว่านะผมในส่วนของเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยแรงม้าก็จะเยอะกว่านะครับผมมันก็จะแตกต่างกัน และที่สำคัญนะผมหลายท่านกังวลเรื่องเครื่องยนต์ดีเซลที่ว่าเวลาใช้งานไประยะยาวๆเนี่ยมันจะเกิดน้ำดันใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยบางท่านเขาไม่ได้กังวลเรื่องนี้เลยเพราะว่าเขารู้วิธีการดูแลรักษานะผมคือ Mazda ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์เพิ่มเติมขึ้นมา สอง อย่าง ก็คือตัว อี จี อาร์ นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมในส่วนของการเอาอากาศที่ การผ่านการเผาไหม้มาแล้วเอามาใช้ใหม่นะครับผมตัว อี จี อาร์ เนาะมันจะอยู่ข้างๆท่อร่วม ไอ ดี นะครับผมตรงนี้เนี่ยเวลาเราใช้งานไปสัก สี่หมื่น โล ห้าหมื่น โลก็เอาไปทำความสะอาดเอาไปล้างนะครับผมให้ให้ทางช่างเขาทำความสะอาดให้นะครับผมล้าง อี จี อาร์ นะครับผมหรือว่าล้างท่อร่วม ไอ ดี นั่นเองนะครับผมนะถ้าคุณไม่ล้างจะเกิดอะไรหรือว่ามันจะอืดมันจะขับแล้วมันจะอัตราการเร่งมันจะไม่ดีนะครับผมอ่ะและอีกอย่างหนึ่งคือ ดี พี เอฟ ดี พี เอฟ เนี่ยมันจะเหมือนกับตัวฟิลเตอร์กรองอากาศนะครับผมถ้าเทียบกับเครื่องปรับอากาศก็คือเป็นฟิลเตอร์กรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นแหละนะครับไอตัว ดี พี เอฟ เนี่ยคือมันจะเป็นตัวกรอง ไอเสียให้ปล่อยออกมาเนี่ย ให้ไอเสียมันน้อยแล้วผมรักษาสิ่งแวดล้อมผ่านมาตรฐานยูโรหกยูโรห้าอะไรพวกนี้นะครับผมคือถ้า คุณไม่ได้ทำความสะอาดมันเลยมันตันใช่ไหมพอมันตันเนี่ยมันจะเกิดอาการน้ำดันเพราะว่าอากาศเสียมันจะไหลย้อนกลับนะผมทำให้น้ำมันดันนั่นเองนะครับผมก็เน้นว่าดูแลรักษาสองส่วนก็คือ ดี พี เอฟ กับ อี จี อาร์ ในส่วนของ ดี พี เอฟ เนี่ยอีกอย่างหนึ่งนะไม่ค่อยมีใครบอกหรอกถ้าคุณเป็นคนใช้งานน้อยขับระยะสั้นๆผมไม่แนะนำเครื่องยนต์ดีเซลนะแนะนำเป็นเบนซินดีกว่าเพราะมันดูแลง่ายกว่านะผมถ้าคุณใช้งาน น้อยแล้วก็ขับไม่ไกลนะผมเป็นเบนซินดีกว่าแต่ถ้าคุณใช้งานไกลๆไม่มีปัญหาเพราะว่าการเผาไหม้ของเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยมันจะเผาไหม้ได้หมดจดกว่านะผมการเผาไหม้ดีเซลมันจะอยู่ที่หกร้อยองศาเซลเซียสนะถ้าคุณขับระยะใกล้ๆเนี่ย ความร้อนไม่ถึงเผาไหม้ไม่ดี ดี พี เอฟ ตันนะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำกันเนาะอ่ะทีนี้เรามาดูนะผมตอนนี้เรามีอยู่สี่คันนะสี่คันนี้ก็แบ่งเป็นดีเซลสามเบนซินหนึ่งนะผมเรามาตามดูเลยดีกว่าว่าคันไหนสภาพเป็นอย่างไรกันบ้างเริ่มจากที่คันแรกนะผมคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลตัว เอ็กซ์ ดี แอล ตัวท็อปสุดขับเคลื่อนสี่ล้อปี สองพันสิบแปด นะผม เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลราคา เก้าแสน บาทนะครับผมคันนี้ราคา เก้าแสน บาทเป็นเครื่องยนต์ดีเซลตัวท็อปสุดนะครับตัวท็อปสุดดูยังไง กระจังด้านหน้าโลโก้ของเขาจะมีเรดาร์ด้านใน แล้วก็ด้านบนตรงนี้จะมีกล้อง เอ ดี เอ เอส นะครับตัวจับเลนนะผมเขามาพร้อม Adaptive Cruise Control มีแล้วก็มีในส่วนของตัวควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลนนะผมก็มาออปชั่นครบเลยนะครับออปชั่นครบเลยและที่สำคัญได้เครื่องเสียง Bose เครื่องเสียงที่ดีมากๆ เสียงเพราะมากๆนะผมไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเขาแต่งมาให้แล้วนะผมและคันนี้เป็นสีดำด้วยนะครับสีดำภายนอกนี่ก็ดูเงางามดูดุนะฮะดูดุสีสันเนี่ยเรียบร้อยมากๆนะครับผมเนี่ยกันชนด้านหน้าไม่มีสะเก็ดหินไม่มีรอยอะไรเลยนะสภาพดีมากๆ แล้วก็ล้อแม็กเนี่ยจะเป็นล้อแม็กขนาด สิบเก้า นิ้วนะฮะเป็นล้อแม็กขนาด สิบเก้า นิ้ว ภายในคันนี้ผมเปิดให้ดูไม่ได้เพราะว่ามันแคบนะเดี๋ยวไปดูคันถัดไปแล้วกันนะผมภายในเนี่ยจะสภาพใกล้เคียงกันหมดนะผมเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้ามี memory จดจำมีที่เบาะด้านหลังมีหลังคาซันรูฟไฟฟ้า ฝาท้ายไฟฟ้านะผมออปชั่นต่างๆให้มาครบหมดเลยนะผมนี่คือคันแรกปี สองพันสิบแปด ราคา เก้าแสน บาทเท่านั้นนะผมอ่ะถัดมาดูคันที่ สอง คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ปีของเขาคือปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน กิโลนะ ราคา แปดแสนสี่หมื่น บาทนะผม คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินรหัสรุ่นตัว S นะ ตัว S นะ คุณจะไม่ได้ Adaptive Cruise Control นะผมไม่มีนะ ตัว Adaptive Cruise Control ไม่มี ไม่มีตัวจับเลน ไม่มีตัวควบคุมตัวรถที่อยู่ในเลน ไม่มีหลังคาซันรูฟไม่มีเครื่องเสียง Bose นะครับผม อันนี้ก็จะออปชั่นต่ำลงมาหน่อยแต่ราคาก็น่าสนใจ แปดแสน เท่านั้น แปดแสนสี่หมื่น บาทนะครับผม ถือว่าโอเคเลยนะผมได้รถขนาด C เอส ยู วี นั่งสบายๆ ตัวใหญ่ๆนะผมขับใช้งานในเมืองคล่องตัวนะผมถึงตัวมันจะใหญ่แต่มันขับคล่องตัวมากนะผม Mazda ออกแบบรถมาให้ขับสนุกนะให้ขับสนุกคันนี้ก็ตอบโจทย์ และในเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยระบบเกียร์ของเขาจะมีในส่วนของ sport mode ให้ใช้ด้วย เครื่องยนต์ดีเซลไม่มีมีเฉพาะเบนซินเท่านั้นนะทีนี้เราตามมาดูด้านในนะผมของคันนี้นะคันนี้เปิดได้เพราะว่ามันกว้างนะครับผมดูภายในกันนะครับผมเดี๋ยวหลบให้ตากล้องเดินไปด้านหลังหน่อยปึ๊บ นี่นะครับ ภายใน ก็จะดูใหม่มากๆ เบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับผมสภาพหนังนี่คือใหม่มาก เดินตะเข็บด้วยได้นะฮะสวยงามไม่มีหลุดลุ่ย ไม่มีแบบเปื่อยนะครับผมชิ้นหนังไม่มีแตกลายงานะครับ การใช้ไฟฟ้าปรับไฟฟ้าต่างๆทำงานได้ดีมากๆ ไม่มีเสียงดังรบกวนเวลาเราปรับไฟฟ้าคือมือสองนะเนาะบางทีเนี่ยผมก็บอกกันตามตรงเลยว่ารถที่เราเข้ามาเนี่ยบางทีเราปรับไฟฟ้าเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลยนะผมสำหรับตัวมอเตอร์นะแต่คันนี้สภาพดีเราดูแลรักษาให้เบื้องต้นแล้วนะผมปุ่มเปิมต่างๆ ใช้งานได้ครบถ้วน ฟังก์ชันต่างๆ ที่ตัวรถมีเราดูแลรักษาให้หมดแล้วนะผมใช้งานได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับผมนะตรวจสอบได้เลยนะมาทดลองขับก็ได้มาใช้งานจริงมาลองใช้ดูนะครับผมสภาพดีนะแล้วออปชันคันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างครบนะถ้าไม่รวม Adaptive Cruise Control ไม่รวมตัว i-Active Sense ต่างๆที่ทาง Mazda เขามีก็ถือว่าโอเคแล้ว ออปชันมีมาให้ครบหมดมี Heads Up Display มีเครื่องเล่น ดี วี ดี จอสัมผัสมี auto brake hold เบรกมือไฟฟ้านะครับผมระบบเกียร์มี sport mode ให้ใช้งานนะครับผมก็ถือว่าโอเคแล้วอ่านี่คือเบาะด้านหน้านะผมคอนโซลด้านหน้าก็เป็นนวมบุนุ่มมา งานประกอบถือว่าแน่นหนามากๆนะครับผมรวมถึงแผงประตูด้วยเป็นนวมทั้งหมดนะ เป็นนวมทั้งหมดเลยเดินตะเข็บจริงด้วยนะครับผมการตกแต่งการออกแบบถือว่าดูพรีเมียมมากๆเลยอ่ะดูเบาะหลังกันต่อนะครับ ดูเบาะหลังกันต่อนี่ เปิดมาเฮ้ยกลิ่นมันหอมดีเนาะ ด้านในกลิ่นหอมมากนะครับผมอันนี้คือพูด ตามความรู้สึกเมื่อกี้นะเวลาเปิดเมื่อกี้ปิดประตูไปลมด้านในมันกระแทกออกมาไงนะกลิ่นหอมคันนี้กลิ่นหอมนะผมอ่ะนี่นะเบาะด้านหลังสภาพดีสวยๆเลยสภาพสวยๆเลยบับปรับพับได้ หกสิบ สี่สิบ นะครับผมจะนั่งสามคนก็ได้จะนั่งสองคนก็ได้นะผมรองรับ ไอโซฟิก ด้วยนะผมสำหรับครอบครัวที่มีเด็กน้อยนะฮะก็เวลาจะไปไหนมาไหนก็แนะนำว่าเป็นเบาะนิรภัยของเด็กนะผมจะปลอดภัยกว่าให้เขานั่งด้านหลังอย่านั่งด้านหน้านะฮะเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกน้อยของเรานะครับผมนะฝาท้ายไฟฟ้าแต่เปิดให้ดูไม่ได้เพราะว่ามันแคบนะครับผมสีสันด้านข้างสวยงามและเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะผมลายก็จะแตกต่างกันไปนะฮะจะเป็นสีเทาแบบนี้ยางปี สองพันยี่สิบ สภาพดีๆสวยๆพร้อมใช้งานนะครับผมนี่คือคันที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินเนาะราคาไม่แพงนะ แปดแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นเองนะผมอ่ะทีนี้เรามาดูคันที่สาม คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลตัว เอ็กซ์ ดี แอล ขับเคลื่อนสี่ล้อนะผมปีของเขาคือปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดพัน กิโลนะผม หนึ่งแสนเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นเองได้รถสีขาวด้วย ราคา เก้าแสนสองหมื่น บาทนะครับผม เก้าแสนสองหมื่น บาท คุณได้เครื่องยนต์ดีเซลขับเคลื่อนสี่ล้อตัวท็อปสุดนะมาพร้อมระบบต่างๆ มากมายเต็มไปหมดเลยอย่างที่บอกไปนะครับผมและด้านหน้าสภาพคันนี้เนี่ยเป็นสีขาวมุกนะเป็นสีขาวมุกสภาพสวยๆแต่นะผมผมอยากให้มาดูตรงนี้นะฮะตากล้องเดินเข้ามานะครับ ฝากระโปรงด้านหน้านะจะมีในส่วนของสะเก็ดหินนะผมที่เราเห็นได้ชัดมากนะผมตรงนี้นะก็จะเป็นจุดๆตรงนี้นะครับผมนี่นะเห็นไหมฝากระโปรงจะมีสะเก็ดหิน นะเล็กน้อยนะผม ทำไมถึงไม่เก็บสีให้เพราะว่า สีขาวมันเป็นสีขาวมุกถ้าเราไปเก็บสีสีเพี้ยนทันทีนะผมผมบอกเลยสีจะเพี้ยนทันทีนะผมมันเป็นแผลเล็กน้อยเท่านั้นเองตรงนี้ผมก็อยากจะเก็บสีเดิมเอาไว้นะผมจะได้ไม่เพี้ยนมากนะครับผมในส่วนของระบบไฟต่างๆก็ใช้งานได้อย่างสมบูรณ์แบบนะโคมไฟใสๆไม่มีแตกไม่มีร้าวนะผมไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะครับมี parking sensor ล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะเอ้ยขนาด สิบเก้า นิ้วไม่ใช่ ยี่สิบ นิ้วนะขนาด สิบเก้า นิ้วลายก็จะดูเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยไม่ได้ออกซิ่งอะไรมากมายนะผมยางที่ใส่ตอนนี้ก็เป็นของ Bridgestone นะผม Bridgestone Ecopia เอช แอล ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะผม สอง สอง ห้า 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 สิบเก้า นะครับยางปี สองพันยี่สิบ นะผมยางใหม่นะยางสภาพดีมากๆนะผมสำหรับคันนี้เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยก็ ขับใช้งานทั่วไปออกต่างจังหวัดสบายหายห่วงลุยได้ทุกสภาพถนนนะครับผมนะมือจับประตูมีระบบ keyless นะแล้วก็ติดตัวกันกระแทกมานะผมเจ้าของเดิมนะติดตัวกันกระแทกมานะผมนะแล้วก็ด้านข้างสีสันสวยงามมากๆนะผมฝาท้ายด้านหลังเป็นไฟฟ้านะเปิดให้ดูไม่ได้นะผมถ้าเปิดก็ชนกระจกมองข้างไอ้คันนี้แน่นอนนะฮะมันแคบ นะมันแคบนะผมแต่โดยรวมเนี่ยสภาพสีสวยเลยนะผมสภาพสีสวยเลยกันชนด้านล่างไม่มีรอยเบียดรอยเฉี่ยวเลยนะครับสภาพดีมากนะย้ำกันหลายๆรอบจะได้จำได้ว่าสภาพดีมากนะครับมาดิมาดูเบาะด้านใน ด้านในคันนี้ก็สวยไม่แพ้ไอ้สองคันแรกเลยนะผมใหม่มากจริงๆตัวเบาะนะผมเดินตะเข็บจริงนะสวยนะไม่มีแตกลายงานไม่มียับไม่มีย่นเลยเหมือนกับไม่เคยใช้งานมาก่อนเลยนะครับผมดูนะสภาพเบาะรองนั่งตัวพนักพิงนะครับผม ไม่มีรอยยับจริงๆนะคันนี้สภาพดีจริงๆนะผมแล้วก็ได้หลังคาสลูปไฟฟ้าด้วยนะฮะเวลาเราขับท่องเที่ยวตามชายทะเลนะผมอากาศดีๆเปิดซันรูฟรับลมนะเอาหัวโผล่ขึ้นไปโบกผ้าพันคอสะบัดสวยงามนะครับผมสำหรับคันนี้สวยงามมากๆอ่ะนี่คือด้านหลังมาดูด้านหน้า ในส่วนของด้านหน้าครับผมก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้ามีที่ด้านหลังมี memory จดจำนะครับผมนี่ memory จดจำสองตำแหน่งเบาะปรับไฟฟ้าแปดทิศทางมีที่ด้านหลังให้นะครับแล้วก็สภาพเบาะนะสภาพใหม่เลย นะครับสภาพใหม่มากๆสวยงามอยากให้มาเห็นคันจริงนะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหา CX-5 อยู่นะหรือว่า CX-5 เนี่ย มาลองดูคันจริงก่อนที่ห้าสี่นิวัฒน์ไม่ผิดหวังแน่นอนสวยจริงนะครับผมไม่ได้โม้ตามที่คุณเห็นเลยผมก็พูดตามที่ผมเห็นนั่นแหละนะตรงไหนมีตำหนิผมก็บอกว่ามีตำหนินะตรงไหนดีผมก็ชมตรงไหนไม่ดีผมก็ตินะครับผมก็กันตามตรงนี่แหละเนาะขายกันง่ายๆแบบนี้นะผมพวงมาลัยหนังนะมี Adaptive Cruise Control นะผมก็จะมีตัวกะระยะรถคันด้านหน้านะผมมาพร้อมตัวจับเลนด้วยนะผมแจ้งเตือนออกนอกเลนควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลนต่างๆนานาหรือว่าเรียกรวมๆกันคือ iActive Sense นั่นแหละเขามีมาให้นะผมแล้วก็ เกียร์นะผมเป็นเกียร์อัตโนมัติหก speed นะผม Skyactiv Drive แต่ว่าในเครื่องยนต์ดีเซลจะไม่มีตัว Sport Mode นะเห็นไหมตัว Sport Mode มันหายไปจะมีเฉพาะเบนซินเท่านั้นวิธีสังเกตก็สังเกตง่ายๆแบบนี้แหละแต่ผมถ้าคุณไม่ได้ดูสำเนาไม่ได้ดูเครื่องยนต์เนาะก็คร่าวๆประมาณนี้นะผมมี multifunction มีเครื่องเสียง Bose นะฮะเครื่องเสียงที่เสียงเพราะมากอยากให้มาฟังนะครับอยากให้มาฟังจริงๆเพราะว่าหูแต่ละคนไม่เหมือนกันผมอาจจะฟังเพราะคุณอาจจะฟังไม่เพราะก็ได้นะผมอ่านี่ก็แนะนำกันนะผมการตกแต่งงานประกอบแน่นหนาอยู่นะครับผมไม่มีเสียงดังกรอบแกรบเวลาขับขี่เนาะก็ประมาณนี้นะสำหรับคันสีขาวสภาพถือว่าโอเคเลยนะถือว่าโอเคเลยนะผมคันนี้อาจจะมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะผมมันเป็นสีขาวอย่างที่บอก มันเป็นสีขาวแหละถ้าเราไปเก็บสีอ่ะ มันเพี้ยนนะมันเพี้ยนเลยนะครับผมเนี่ยสีขาวประกายมุกมันก็จะเก็บยากหน่อยนะฮะถ้าไปเก็บบางทีอาจจะขาวไปอาจจะเหลืองไปนะผมเป็นสีเดิมโรงงานดีที่สุดนะครับผมนี่คือคันที่สามเนาะถัดมา คันสีเงินคันนี้คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน กิโลราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่น บาทนะ เก้าแสนหนึ่งหมื่น บาทสำหรับคันนี้เป็นรุ่น สองจุดสอง XDL All Wheel Drive นะผมตัวท็อปสุดนะเครื่องยนต์ดีเซลเนาะออกห้างก็ล้านเจ็ดนะล้านเจ็ดแปดนะประมาณนั้นนะครับผมนะคันนี้สีเป็นไงบ้าง สภาพสวยๆนะไม่มีรอยนะ ไม่มีรอยนะผม ริ้วรอยไม่มีเลย ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับผมสภาพดีนะครับผมแล้วก็ยาง คันนี้เนี่ยใช้ยางของโตโยนะ นี่ ใช้ยางของโตโยปี สองพันยี่สิบ สัปดาห์ที่ สามสิบห้า นะครับผมปี สองพันยี่สิบ เนาะยางสภาพยังดีอยู่นะแล้วก็ล้อแม็กไม่มีรอยเบียดนะ รอยเบียดหนักๆไม่มีนะครับผม สภาพสวยนะครับผมไม่มีแบบอะไรเลยแล้วก็ตัวซุ้มล้อต่างๆก็ยังดำอยู่ไม่มีคราบแบบเคยเห็นไหมแบบมันจะมีคราบคราบปูนอะคราบปูนคราบขี้โคลน อะไรคราบยางมะตอยอย่างเงี้ยนะเนี่ยคันนี้ไม่มีเลยนะผมซุ้มล้อสวยงามนะผมเนี่ยเบ้าชงเบ้าโชกอะไรก็ยังดีๆอยู่นะอ่ะด้านข้างสีสันสวยๆสีสันสวยๆเลยชายกราบด้านล่างก็ไม่มีถลอกนะผมตัวพลาสติกตรงนี้นะฮะเป็นสีดำด้านเนาะก็ไม่มีถลอกอะไรนะผมนะนี่นะสีสันสวยงามนะครับอ่ะทีนี้มาดูด้านใน คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด เนาะ ราคาก็ เก้าแสนหนึ่งหมื่น เท่านั้นเองนะครับผมสภาพดีเลยนะ นี่นะฮะด้านนงด้านในก็ใหม่ๆเหมือนกันทุกคันนะครับสภาพคือใกล้เคียงกันหมด สี่คันที่เรามีนี่คือสภาพเหมือนกันหมดเลยนะ เบาะก็ใหม่สีก็สวย นะครับผม สภาพพร้อมใช้เลยนะสภาพพร้อมใช้เลยและ อย่างที่บอกถ้าคุณมองหา CX ห้า เครื่องดีเซลผมแนะนำว่าถ้าคุณต้องเป็นคนขับรถเยอะๆถ้าขับรถไกลๆอ่ะไม่ได้ขับรถเยอะนะแบบว่าขับใกล้ๆแต่ว่าเยอะๆก็ไม่ได้นะต้องเป็นคนขับรถไกลๆนะผมให้เครื่องยนต์มันมีความร้อนถึงจุดที่เผาไหม้เครื่องยนต์ดีเซลได้ดีอ่ะไม่งั้นมันมันจะตันไวนะสำหรับ ดี พี เอฟ นะอันนี้ก็บอกเป็นข้อมูลนะเออแต่ถ้าคุณขับแบบใกล้ๆนะแต่อยากได้เครื่องดีเซลเพราะว่าออปชั่นมันดีกว่าก็แนะนำว่าการดูแลรักษาเนี่ยก็ดูแลให้มันบ่อยหน่อยนะครับผมสำหรับการทำความสะอาดในส่วนของ อี จี อาร์ และ ดี พี เอฟ นะครับผมอ่ะนี่ก็สภาพสวยนะครับคันที่สี่คันสีเงินคันนี้ สวยไม่แพ้กันนะผมคันไหนก็ดีหมดนะบอกเลยคันไหนสภาพก็ดีหมดทุกคันนะผมสำหรับ CX ห้า ที่ทาง ห้าสิบ วัดมีณตอนนี้นะผมจะเป็นสีเงินคันนี้จะเป็นสีขาวคันนี้หรือจะเป็นสีดำคันนู้นหรือจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินก็ไม่ผิดนะผมเพราะว่าแต่ละคันสภาพสวยเราคัดมาให้หมดแล้วนะผมสำหรับวันนี้นะฮะผมก๊อฟห้าสี่นิวัฒน์ก็ฝากเอาไว้สำหรับ CX ห้า ท่านใดที่หาอยู่ก็โทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.